หนาวจ้ะ ไปทำงานจ้ะ มื้อนี้วันอังคาร มื้อวานหยุดชดเชยมื้อหนึ่งวันจันทร์ มื้อนี้วันอังคารเริ่มทำงานแล้วค่ะ ยายต้อยซอยเดิม ย่างไปทำงานอีกแล้วค่ะ <laughs> นั่ง ถ้ามื้อมีแดดแน่หน้าก็เกรียมเบิด <laughs> หน้าแห้งหน้าเหี่ยวเบิด ยายต้อยไปทำงานเด้อค่ะเด้อ ยายต้อยซอยเดิม ทำมาหากิน <coughs> อมช็อกโกแลต <laughs> จ้ะ ต้องสู้เนาะค่ะเนาะ หนาวหนาวหนาวจ้ะ เบิ่งใส่เสื้อกันหนาวเพียงจ้ะ ยามเช้าประมาณจัก 4-5 องศา จ้ะ นี่ล่ะบ้านเมืองเรืองรองเขาเด้อค่ะเด้อ ไปทำงาน ทำงานตอนเช้า ชั่วโมงครึ่ง ทำงานอยู่โรงเรียนเด้อค่ะเด้อ ทำงานอยู่โรงเรียนประเทศอังกฤษนี่ บ้านเมืองเรืองรองเขา เบิ่งเอาจ้ะ ย่างสิซุมื้อน่ะ ย่างไวๆก็บ่โดนดอกจ้ะ 6 นาที <laughs> โรงเรียนอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่ โรงเรียนอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ตีนเขา นี่เฮาก็ย่างในหมู่บ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ ย่างมาตามซอยจั่งซี้ล่ะ ออกกำลังกายมาสบายสบาย <laughs> เอาจั่งซี้ล่ะเนาะ เฮ็ดไปสู้ไป สู้เฮาก็มีเงินใส่กระเป๋าเฮา เขาบ่มายุ่งนำเฮาดอกสามีน่ะจ้ะ เฮาเฮ็ดได้เขาก็ดีใจนำ เขาบ่เคยว่า เธอได้เท่าใด มาให้ฉันเบิ่งบัญชีเนี่ย เขาบ่เคย เขาบ่เคยมาจุกจิกนำเฮา อัน คล้ายๆ เงินเขา เขาก็ท่วมท้นแล้ว เขาบ่มาจุกจิกนำเฮา มีแต่เฮาเนี่ยไปจุกจิกนำเขา <laughs> เพราะฉะนั้นเฮาสู้ได้ เฮาก็ได้เงินของเฮา จั่งซี้ล่ะจ้ะ ซี้ล่ะคนเฮาเนาะ อันสะเทือนจักหน่อยนี่เด้อจ้ะ ยายต้อยย่าง กล้องสะเทือนแหน่หน่อยหนึ่ง เดินจ้ะ เดินออกกำลังกายไปด้วย มื้อใดได้ออกกำลังกายสิ ขากะย่างดี บ่เจ็บบ่ปวด เฮาย่าง ถือว่าเฮาได้ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ พุ้นล่ะ หมาวันนี้ ห้าหกตัววันนี้มา พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ บ้านคือสิเหม็นนี่เนาะค่ะเนาะ พุ้นล่ะ มันได้ยินเสียงยายต้อยเห่า โอ้ย ยายต้อยบ่เอาดอก เหม็นปานหยังพุ้นล่ะบ้าน หมาโตหลายโตปานนี้ ห้าหกโต เอ้ย ฟาร์มหมาตัวนั้น ยายต้อยว่า <laughs> แม่นอยู่ ยายต้อยฮักอยู่หมา แต่ว่าเฮา นี่เด้อจ้ะ ฮอดโรงเรียนแล้วจ้ะ ย่างแค่นี้ฮอดโรงเรียนแล้ว เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ